สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะรูปแบบนี้นะคะ ดอกแก้วใบบุญนะคะสวยๆเลย ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่นะคะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบห้าเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไปนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะนะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นนะ จับพาดข้ามสี่เส้นค่ะ พาดข้ามสี่เส้นมาค่ะ พาดข้ามสี่เส้นมานะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สี่มาค่ะ นี่นะคะ ไปแบบนี้นะ เราก็ดึงค่ะ ดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ เรียงไล่ทีละเส้นนะคะเรียงกันไปนะเพราะว่าจะทำให้กลีบดอกสวยนะคะตรงกลางนะ ไม่งั้นรูปทรงจะเบี้ยวนะคะถ้าเราดึงสลับไปสลับมานะเราดึงไปทีละเส้นทีละเส้นแบบนี้ จะทำให้ กลีบนะคะเส้นเท่าๆกันนะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ พอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่ง สอง สามนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ เปิดเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ จับขึ้นไปด้านบนค่ะพับลงมานะคะหยิบเป็นกลวยแบบนี้มานะคะ สอดลงไป นี่ค่ะเรียงมาแบบนี้ พับลงมาค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ มาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดลอดสามเส้นไปค่ะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะ สอดลอดไปนะคะหนึ่ง สอง สามนี้นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นะคะ ที่เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังนะคะก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดลงไป นะคะ นี่ค่ะ พอเสร็จแบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะสอดบนปลายริบบิ้นไปนะ ลอดสามเส้นไปค่ะ นะคะลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ ทำแบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นมาค่ะบีบมาแบบนี้นะคะบีบโค้งมาแบบนี้นะเส้นของเราอยู่ตรงนี้นะคะข้ามเส้นนี้ค่ะมาสอดตรงนี้ นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ จัดมานะคะ พับขึ้นด้านบนนี่ค่ะ บิดวนมาด้านนี้ค่ะ วนมาแบบนี้ พับลงด้านหลังนี่ค่ะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะมาสอดตรงนี้ นี่ค่ะ นะคะเส้นสุดท้ายนะสอดลงหน้าปีกแรกนี้นะคะ นี่ค่ะ ลงด้านล่าง นะคะ นะคะแบบนี้ แล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนนะคะ พับสอดกลับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกแก้วใบบุญนะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ